ครับและเป็นความสิริมงคลนะครับ คนที่สองนะครับ คุณป้าเยาของเราครับ
ไปยาว
ป้าเยาอยู่ไหนครับป้าเยา
นี่ครับกำลังขึ้นบันไดเลื่อนมา
นี่ประนะครับ ป้าเยาก่อนนะครับป้าเยา ป้าเยาอยู่ไหนครับ
เดี๋ยวนางงามเราเรียกคิดว่าเรียกเรามาไหมบอกดึงขึ้นหน่อย จะรอดไหมเนี่ย
ครับป้าเยาอยู่ไหมครับ แกไปฉี่อยู่ครับ
เอาปลาละก่อนปลาละก่อน
อันดับสองก่อนครับอังั้นก็ประละเลยครับอันดับสามนะครับรองอันดับสองครับเชิญด้านนี้นะครับ
ปลาละต้องให้ผมดึงขึ้นไหม ปลาละโอ้ยเวรกรรมอะไรฉันวะเนี่ย เอาเอาเดี๋ยวก็ล้มกันทั้งคู่ ได้ไงนึกแล้วเดียว
ที่นางงามไม่สามารถลุกได้เป็นความปลื้มปิติยินดีนะครับ
เออ
ไม่สามารถเธออดกั้นน้ำตาไว้ไม่ใช่นะเข่าเสื่อม <laughs> อันดับสองนะครับพระยาวของเราครับมารับรางวัลนะครับเป็นเหรียญองค์หลวงปู่นะครับพระยาราชสีห์นะครับ
เมื่อกี้สองคนแค่นี้ขอสามนะ แต่คงจะลุกยากกว่าเดิมอีกอะ แหมตีวงสักกว้างเลย
ความงามนะครับต้อง นี่คือความปลื้มปิติยินดีนะครับที่เขาจะรับโล่ทองคำบ้างมงกุฎทองคำที่นี่รับผ้ากับข้าวสารครับ
อ๋อแกกราบเกินแล้วนะ ไปห้าครั้ง
แกจำไม่ได้ อาจจะทำยังไงกับจะเอาคืนไปหนึ่งกลับได้ไหม
เอากราบอีก จะลุกไหวไหมเนี่ย
และก็สำหรับผู้ก่อเจดีย์ข้าวเปลือกนะครับขอเชิญอันดับหนึ่งทีมจอมพระครับ
ทีมจอมพระคุณเอมา อันหนึ่งก่อนใช่ไหม
ทั้งหมดเลยนะครับทั้งทีมด้วยนะครับเชิญทั้งทีมเลยครับ
อีกคนทั้งทีมอ่ามาดูหน้ากัน อันดับหนึ่งคือตรงที่มีขวดน้ำใช่ไหมคุณโยม
ขวดใหญ่ครับ กองใหญ่ครับเชิญทั้งทุกท่านเลยนะครับเราทำงานกันเป็นทีมมีความสูงความสวยความคิดสร้างสรรค์ความสามัคคีนะครับวันนี้สำหรับทีมที่ได้อันดับหนึ่งนะครับมีทั้งหมดเชิญเลยครับเพราะว่ามีผ้าขนหนูนะครับผ้าเช็ดตัวด้วยนะครับ
ยังเล่นว่าวอยู่เลยนะเนี่ย คุณเอเป็นหัวหน้าทีมเชิญครับ อ่าแล้วพระจะแบ่งกันไงมีองค์เดียวเนี่ย สลับกันนะสามคนก็คนละสี่เดือนกันแล้วกัน
เอ่อ
เอามีอีกคนหนึ่งเอาคนละสามเดือนนะ
ทีมนะครับแล้วก็อันดับที่สองครับได้แก่ทีมกระประพฤกษ์ครับขอเรียนเชิญเลยครับ อาดนตรีหน่อย ไอ้คนโฮโฮ
อ๋อนางงามเราด้วยเนี่ยอยู่ในกระบวนการ เชิญครับ โอ้ทีมนี้ทีมงานเยอะนะเนี่ย เอาเชิญครับเอาเช็ดตัวไปเช็ดกันให้สะอาดทำไมเยอะจังทีมงานเนี้ย
เอาเพลงอื่นก็ได้
เอาเชิญ
เพลงสงกรานต์ก็ได้ครับเพลงสงกรานต์ครับเปิดเพลงสงกรานต์เลยครับ
อ่า มีอีกไหม ป้าแดงร่วมกระบวนการกันด้วยเหรอป้าแดง อ่าป้าแดง ป้าแดงไม่ประกวดนางงามเนาะ
ตกลงมากันเยอะใช่ไหมครับเป็นเป็นทีมเฉพาะที่ทีมที่นั่นนะครับ
เชิญครับ ป้าแดงช้าเขาแซงหน้าแล้วนะ
นะครับทีมที่สามครับทีมที่สองทีมปานะครับ ขอเชิญทีมปานะครับทีมปานะครับ
ทีมน้ำ ประปานะ เชิญครับ ลำมาด้วยลำมาด้วย โอ้โหสุดยอดน่ารักมาก อันนี้ประกวดกับเขาหรือเปล่าเมื่อกี้นะ นี่ประกวดด้วย เชิญครับ เชิญครับ อันนี้อีกคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่ง
เรียบร้อยแล้ว
เอาหมดละหมดละ
ครับในโอกาสนี้ก็ขอกราบพระอาจารย์นะครับได้ให้ศีลให้พรในช่วงวันปีใหม่ครับขอกราบพระนาครับ เราตั้งใจรับพรนะครับ
ภวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสทีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ก็ขอสวัสดีปีใหม่กับทุกๆท่าน ก็ให้มีความสุข มีสุข ภาพแข็งแรง มีอายุยืนยาวแล้วก็ขออนุโมทนากับการที่ได้มาร่วมกิจกรรมของทางวัดอ้อน้อยแล้วก็ องค์พระเดชพระคุณหลวงปู่พุทธอิสระนะครับก็ให้ทุกท่านมีความเจริญก้าวหน้าทั้งทางธรรมและก็ทางโลกก็ขออนุโมทนา
ที่กราบขอบพระนามกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับที่ได้เมตตามามอบรางวัลในที่นี้นะครับขอกราบพัฒนาครับ ครับในช่วงถึงช่วงท้ายนะครับเราจะร้องเพลงสรรเสริญมหาบุญยศดีมหาราชาพร้อมกันนะครับเพื่อการเป็นการถวายความจงรักภักดีนะครับขอเรียนเชิญพี่น้องท่านนะครับ
นปภูมิ เอกบรมจักริน พระสยามบินพระยศยิ่งโย เย็นศิราพร้อมพระบริวาร ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอบัญชา หากประสงค์ใด จงเสด็จ ความว่าหรือไทย ทรงพระเจริญ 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 องค์พระ ภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราชขัตติยะ ภูวนาย สุดมโพดมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี ขอ อาองค์พระสยมบรมราชันวันลา เป่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี ขอเดชะองค์พระอนุภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ปฏิยะ หัวใจ จุดร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้คุณ บารมีจักรีเบิกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี องค์พระสยมบรมราชันวันลา เป่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี ขอพระองค์ทรงมีพระชนมายุ ยิ่งยืนนาน ครับพี่น้องเราเหลือตัวหนึ่งนะครับก็คือการถวายเจดีย์ข้าวเปลือกนะครับช่วงนี้เราก็จะกล่าวคำถวายเจดีย์ข้าวเปลือกนะครับ
เราจะตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมินาสกาเลนะ
อิมินาสกาเลนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งพระเจดีย์ข้าวเปลือก
ซึ่งพระเจดีย์ข้าวเปลือก
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า
บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า
บูชาพระอริยสงฆ์เจ้า
บูชาพระอริยสงฆ์เจ้า
บูชาคุณบิดามารดา
บูชาคุณบิดามารดา
และบูชาคุณครูบาอาจารย์
และบูชาคุณครูบาอาจารย์
ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย
ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
ซึ่งพระเจดีย์ข้าวเปลือก
ซึ่งพระเจดีย์ข้าวเปลือก
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อให้สำเร็จประโยชน์
เพื่อให้สำเร็จประโยชน์
และความผาสุก
และความผาสุก
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
แก่ครอบครัวข้าพเจ้า
แก่ครอบครัวข้าพเจ้า
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ก็ขออนุโมทนากับ การที่ได้น้อมเอา กิจกรรมทั้งหลายมาปฏิบัติและเป็นประโยชน์ต่อสาธารณประโยชน์ ก็ถือว่าเป็นขนบธรรมเนียมประเพณี เรื่องในวันสงกรานต์ เดิมทีแล้วก็จะเป็นการก่อพระพระเจดีย์ทรายแต่ว่า โดยดำริของพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็ให้พวกเรา ก่อเจดีย์ข้าวเปลือกเพื่อน้อมนำเอาสิ่งเหล่านี้ มาช่วยเหลือ ชาวนาและก็โรงสี เมื่อครั้งที่ท่านไปร่วม ในการ ต่อสู้เพื่อบ้านเมืองของเราที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นการสืบสาน ดำริของครูบาอาจารย์แล้วก็ให้พวกเรารู้จักขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของชาติสืบๆไป เดี๋ยวขอตั้งใจรับพร เอเตนะสัจจวัชเจนะ ด้วยสัจจวาจาภาสิทนี สุวัตถิโหตุสัพพทา ขอความสวัสดีและความสุข อาโลกิยาสุขันเทวา อันเกิดแต่ความไม่มีโรค กุศลัญจะอนามิยัง และอนามัยอันดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายทุกเมื่อ สิทธมัตถุสิทธมัตถุ ขอผลแห่งจิตที่ท่านเลื่อมใสในพระรัตนตรัยนี้นี้ สิทธมัตถุอิทังพลัง จงเป็นผลสำเร็จ จงเป็นผลสำเร็จ เอตัสสมิงรัตนัตยัสมิงสัมภสาธนเจตโส จงเป็นผลสำเร็จแก่ท่านทุกประการเทอญ
สาธุ
สา ธุก็ขออนุโมทนาเดี๋ยวก็ให้พวกเราไปร่วมกันรับประทานอาหารพร้อมๆกันนะครับก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่เอื้อเฟื้อในกิจกรรมการงานขององค์ครูบาอาจารย์นะครับ
ครับ ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับที่ได้เมตตาพระอาจารย์สุริชัยสิริโสภโณนะครับซึ่งวันนี้ท่านก็เมตตาได้มามอบรางวัลนะครับแล้วช่วงนี้ก็ขอเชิญพี่น้องนะครับที่เสร็จแล้วก็ไปทานอาหารข้างกันข้างในนะครับก่อนที่จะกลับบ้านพรุ่งนี้นะครับก็มีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและมีการทำบุญอัฐิในตอนเช้าแล้วหลวงปู่แสดงเมตตาธรรมนะครับในช่วงเช้าแล้วก็มีการส่งน้ำพระในช่วงบ่ายก็ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับพี่ต้อย
ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วแต่ อย่าลืมนะครับก่อนกลับบ้านไปร่วมรับประทานอาหารกันนะครับ ครับสำหรับนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพผมต้อยบิ๊กโจ๊กแล้วก็
ครับผมมหายกครับ
ลำลาตรงนี้เลยนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ